น้องสาวเองค่ะน้องสาวปิยฉัตรเอง น้องสาวปิยฉัตรสิร้องเพราะก็ปิยฉัตรแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะปิยฉัตรร้องบ่เพราะ คือเพิ่นว่าขังบ่อยมากเพิ่นว่าคือเอาอีหลีเด้อค่ะหน้าจอปิยฉัตรตอนนี้มันเขียนว่าการเชื่อมต่อดีนว่าค่ะ น้องไปไสล่ะ น้องไปกินน้ำเนาะค่ะน้องไปกินน้ำ โอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญเด้อค่ะ มาที่ละรหัสยังนี่ยอง มาเกินยองค่ะซื้อปลาค่ะน้องปิยฉัตรซื้อปลาเนาะ มา เขาอยู่ว่าให้ติล่ะอันนี้น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง พี่สาวปิยฉัตรกันน้อยหนึ่งมาจิให้ยืนอยู่ข้างหลังก็ได้ ฮะอู้ ไผสิว่าเป็นน้องเคยปิยฉัตรเนาะค่ะ
บ่เหลือ <laughs> ไม่ไปกาเป็นดอก
คาราโอเกะตีละหนึ่ง